ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อกวยนะคะ มานำลิโพมาถวายให้หลวงพ่อ2 ลัง ตอนนี้ก็พยายามแกะแล้วก็เดี๋ยวจุดธูปบอกหลวงพ่อก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยนำกลับไปแจก ให้กับ คนอื่นๆเนาะ ได้บุญได้ทานด้วย ตอนนี้ก็ นี่นะคะ มีเบอร์ที่ฝาด้วย เดี๋ยวเราไปลุ้นรางวัล นี้ก็เปิด ไว้แล้วก็ วันนี้นี่ดูทุกคนหัวหมู ขนมจีน เยอะมากลิโพ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้มีคนมาแก้บน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ไหว้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็คือในการที่ไหว้อ่ะ นี่ก็คือไหว้เสร็จแล้วของที่ไหว้ตรงนี้นะ ที่เรานำมาถวายแก้บนอะไรก็ตามอ่ะเราก็5 นาที10 นาทีเราก็ลากลับบ้านได้เอาไปทานหรือว่าจะไป แจกเป็นทานให้กับผู้ที่เขาแบบ ขาดเหลือหรือต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาตีระฆัง ขอไม้หน่อย เฮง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  โอเค นี่บรรยากาศด้านบนนะคะ ต้องไปเซ็นเซอร์หน้าไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือคนเยอะมากวันนี้ ดูให้ดูภาพรวม วันนี้คนเยอะมาก ถ้าติด ด้านนี้ก็เป็นภายใน ที่เราไปไหว้นะคะ ก็จะมีรูป ปั้นหุ่นขี้ผึ้ง ตอนนี้เราก็ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปที่เช่าพระนะคะ คนเยอะมากวันนี้เยอะมากจริงๆเหมือนเขามาแก้บนนะก็เลยแบบว่ามีเสียงเพลงเสียงอะไรค่อนข้างเยอะมากเลยโอเคเดี๋ยวเราไป เช่าพระกันนะคะ ไปดูบรรยากาศอาจจะแบบ ไม่ได้เห็นหน้าตอนนี้พูดมากนะ นี่ค่ะทุกคนเราให้ดูแล้วข่าวอันนี้แบบกรอบใส่กรอบ มีหลายรูปหลายราคามาก ด้านบนก็มี เป็นยันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไปละค่ะ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน